เย
เย้
โอ้โหเป็นไงบ้างบังปอน
้ ต้องบอกว่าน้องแซ่บ
ช่วงที่แล้วเนี่ย
แซ่บจริงโอ้โหแซ่บเวอร์ไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะ
แซ่บไหม น่าอยากจะกินเลยไหม
โอ้โหไม่เอาดีกว่ามั้ง
<laughs> อย่างที่บอกไว้ยังไม่พอนะฮะเพราะวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาแบบนิ่งๆขนาดนี้
ครับ ครับพี่ อย่างที่พี่บอกช่วงที่แล้ว
อ่า
ว่าอะไรจะพาผมไปเจอที่แบบว่าไม่เคยเจอมาก่อน
ถูกต้องบอกว่าเป็นเด็กที่แบบว่าฮิปฮิปสุดแบบว่าเจ๋งๆมากๆคือน้องเขาเป็นคนรักงานศิลปะ
คือยังไง น้องเขายังไงเด่นยังไงอยากรู้
อ่า
เหรอ คือเก่งทางด้านศิลปะเลย
ถูกต้องแต่ยังไม่บอกเลยว่าศิลปะแบบไหน
จริงเหรอ
ต้องไปรอดูว่าเป็นศิลปะแบบไหนอาจจะแบบว่าเฮ้ยแนวใหม่แนวเก่าหรือแนวไหนหรือเปล่า
เออ โอ้ผมก็ไม่เคยเจอดิอย่างเงี้ย
ไม่เคยเจอแน่นอนเดี๋ยวได้เจอฮะ
อูอยากเห็นเลยศิลปะแบบนี้
อ่างั้นไปเลยดีกว่าครับไปเลย เอาละครับผมตอนนี้นะเราก็พาปังปอนนะครับมาเจอน้องสองคนที่ผมบอกไปแล้วตอนเมื่อกี้นะฮะ
ครับพี่ อ่าฮะ
อ่าสวัสดีครับน้องสวัสดีครับไหนใครไปหน่อยอ่าใครไปเออ
สวัสดีครับอ้าวสวัสดี สวัสดีครับน้องอ้าวไม่ใช่ครับ
อะไรเนี่ย นี่คือน้องที่บอกว่าเป็นคนที่ชอบงานศิลปะมาก
อ๋อนี่คือสมุดวาดรูป
อ่า อันนี้คือสมุดที่น้องเขาวาดขึ้นมาเองนะฮะอันนี้เป็นฝีมือของน้องแอล
โอ้สวยสวยสวย
น้องแอลเนี่ยวาดไปเลย
เอ้ยจริงปะเนี่ย เดี๋ยวเรื่องนี้คุ้นมากเลย
คุณใช่ไหม
นี่คืออ๋อนี่คือเครื่องสักไง
ผมบอกแล้วว่าอาจจะเป็นอะไรที่คุณชอบก็ได้
นี่คือเครื่องสักกับภาพที่ไว้สัก
ใช่เป็นรอยสักเออ
อ๋อจะคือพาน้องมานี่คือจะโชว์รอยสักของน้อง
อ่ะบอกสิครับน้องแอลว่าเราเกี่ยวข้องอะไรกับของพวกนี้ฮะ
ผมเป็นช่างสักครับ
นี่เป็นยังไง
จริงปะเนี่ย
ครับ
แล้วน้องตองล่ะครับ
หนูเป็นคนที่ชื่นชอบรอยสักมากเลยค่ะ
โอ
นี้
พวกเดียวอ่ะพี่
่ จะบอกว่าตอนแรกมาดูก็ไม่น่าเชื่อเพราะน้องดูเป็นเด็กเด็กเนื้อเด็กเรียนมากเลยอ่ะ
ใส่แว่นดูดาอ่านหนังสือ
เออทำไมเราถึงชื่นชอบแบบรอยสักพวกนี้ครับ
ก็หนูเป็นคนชอบฟังเพลงเมทัลใช่ไหมคะ แล้วนักร้องเมทัลอ่ะ
อืม
อ่าฮะ
ก็จะแบบมีรอยสักกันทุกคน
มีรอยสัก
อ๋
เลยก็ชอบ
เออ
อเดี๋ยวคือชอบอะไรตรงข้ามกับบุคลิกมากเลยอ่ะ
มากอยากสัก
จริง
เคยมีคนทักบ้างไหม
มีค่ะ ไม่ค่อยมีคนเข้าใจ
ใช่ไหม อ่ะน้องแอลล่ะทำไมถึงมาแบบ
ต้องเป็นเรา
เป็นช่างสักได้ยังไงอยากรู้มากเลยอ่ะ
เออ
แล้วยังผมชอบงานศิลปะอยู่แล้วครับพี่
เออ
อยากลองอยากลองทำดู
นี่เขาวาดเองแล้วคุณ
จริงปะเนี่ยโหภาพสวยมากๆอ่ะจริงๆคือใช่คือภาพสวยมาก
แสดงว่าต้องเป็นคนมีศิลปะต้องวาดรูปเก่งด้วยนะฮะอย่างนี้อันนี้คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะฮะความจริงนี่ยังมีอีกเราเป็นช่างสักแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ๆต้องมีรอยสัก
มีรอยสักบนตัวหรือเปล่า
ไม่มีครับ
เอ้า
จริงปะเนี่ย
เจ็บไม่มีครับ
ทำไมอ่ะ
จริงปะเนี่ย
ทำไมไม่มี
กลัวเจ็บครับพี่
เพราะคนที่เราสักไปนี่เขาไม่เจ็บเหรอ
นั่นน่ะดิ
ไม่รู้พี่
เออเคยคิดที่จะสักไหม
ไม่รู้
คิดครับแต่ว่าก็รอให้ ให้พร้อมอะครับก็คือให้แบบมีงาน
อืม
อ๋อ
ทำ
อ่ะ
แล้วแล้วแล้วน้องตองล่ะฮะ
หนูไม่มีค่ะยังไม่มี
ยังไม่มีนะฮะ
แต่ในอนาคตอาจจะพี่อาจจะเห็นหนูเต็มตัวก็ได้
เต็มตัวเลยเหรอ
ถอดแว่นออกเลยจ้า
ไม่น้องสักเป็นแว่นอะไรเงี้ยสักเป็นรูปกบแว่นเหมือนใส่แว่นตลอดเวลาอะไรเงี้ย
<laughs> สักพักแม่บอกถอดแว่น
<laughs> ถอดไม่ได้อะไรเงี้ย
ถ้าหนูจะสักหนูก็สักความหมายที่เอาไว้เตือนตัวสติตัวเองอะค่ะพี่
อืม อ๋อ
อ๋อแบบความหมายดีๆอะไร
เออเอออย่างเช่นอะไรที่มันเตือนตัวในบ้างที่มันเป็นรอยสัก
อย่างเช่นหยินหยางค่ะ
หยินหยางอืม
ก็คือมันคือชีวิตอะพี่
ความสมดุลของชีวิต
เออตอนนี้นะครับอยู่กับช่างสักแบบว่ามือฉมังขนาดนี้
อืมโอ้
มีอะไรอยากรู้ไหมเพราะว่าเราอยากสักใช่ไหมในอนาคตเออมีอยากถามเขาไหม
ใช่ค่ะ ก็อยากนะถ้าสมมติอะถ้าสมมติเราอยากได้ไอรอนแมนเนี่ย
อ่าได้ไอรอนแมน
เออเออแอลจะแอลจะเลือกไงให้มันเหมาะกับตัวเรา
ก็คือความจริงอ่ะ
อืม
ความจริงต้องต้องถ้าอยากได้เราต้องมันจะมีหลายแบบหลาย
อ่า
มีหลายแบบ
อย่างว่าไอรอนแมนจะสักแบบไหนก็คือตัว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 ตองเองก็คือต้องหารูปมาอะไรประมาณนี้ว่า
อืม
มันอยู่ที่
อยากได้รูปแบบไหนใช่จะได้อยากได้
อ๋อ
feel ไหนว่า
คือต้องหาแบบมา
อ่าใช่ประมาณอาจจะแบบบอกบอกว่าเออเนี่ยอยากได้ประมาณนี้นะไอรอนแมนตัวสีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หน้าประมาณนี้อาจจะเอาครึ่งตัวหรือว่าเอาแค่หน้าอะไรประมาณนี้
เออ
ก็จริงอย่างที่น้องแอลพูดนะก็คือการที่เราสักเนี่ยคือรอยสักอยู่ที่ตัวของลูกค้าไง
ฮะ อ่า ใช่
ลูกค้าก็ต้องเป็นคนที่เลือกที่แบบว่าบางทีเนี่ยช่างสักเองอาจจะเลือกมาแล้วอาจจะไม่ถูกใจลูกค้าก็ได้ใช่ไหมอ๋อ
ถูก เออน้องคนไหนอยากจะสักหรือว่าใครอยากจะสักในอนาคตนี่ต้องดูดีๆเลยนะใช่ไหม
ใช่ ใช่ก็ต้องคือต้องศึกษาดีๆก่อนใช่ไหมครับความสะอาดก็ต้องมีด้วย
ใช่ครับ
เออ
เข็มอะไรอย่างนี้คือ
ครับผม
ต้องได้มาตรฐานทุกอย่างนะฮะผม
อืม อ่าวันนี้นะครับทางรายการ Hi School ขอบคุณน้องแอลน้องตองมากครับขอบคุณคร
ขอบคุณนะคัรับผม
บ ตอนนี้นะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในช่วงหน้ากับรายการ Hi School นะครับ
เย้
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง